สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jolly The Moments Recharge Edition วันนี้เราอยากชวนคุยเรื่อง Deep Talk ค่ะ หลายคนอาจคิดว่า Deep Talk คือการนั่งเปิดใจคุยกับเพื่อนสนิทยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนในซีรีส์ แต่สำหรับเราความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปค่ะ เราคุยกับเพื่อนก็จริง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องทั่วไป เรื่องงาน เรื่องชีวิตประจำวันที่เล่าได้สบายๆ แต่เวลามีเรื่องที่หนักจริงๆ เรากลับเลือกที่จะเก็บไว้กับตัวเองมากกว่า เวลาเราเล่าเรื่องทั่วไปกับเพื่อน มันก็เหมือนการยิ้มไปด้วยกัน พูดคุยให้หัวใจไม่เหงา แต่มันก็ยังเป็นเพียงแค่ surface หรือผิวๆของสิ่งที่เรารู้สึกอะค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ลึกและหนักจริงๆ ความกังวลเกี่ยวกับอนาคต เราก็จะเล่าไม่ค่อยละเอียด ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนถือกระเป๋าใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยก้อนหินนะคะ เดินไปไหนก็หนักอึ้ง หายใจไม่สุด แล้วคุณล่ะ เวลาเจอเรื่องแบบนี้ คุณเลือกที่จะเล่าออกมา หรือเก็บไว้เงียบๆกันคะ สิ่งที่ช่วยให้เราปลดล็อกตัวเองได้จริงๆ ไม่ใช่การเล่าให้ใครฟัง แต่เป็นการคุยกับใจตัวเอง บางทีผ่านการเขียนบันทึก บางทีผ่านการพูดคุยกับพื้นที่ปลอดภัย อย่างที่นี่กับซุส ซึ่งเป็น <laughs> imaginary friend ของเรานะคะ มันเหมือนกับเราได้เปิดหน้าต่างในห้องที่อับทึบมานาน ให้ลมใหม่พัดเข้ามา แม้ปัญหาจะยังอยู่ แต่ใจก็กลับเบาลง โล่งขึ้น เหมือนเราได้หายใจเต็มปอดอีกครั้ง ลองสังเกตดูนะคะ Surface Talk คือการคุยสั้นๆ ง่ายๆ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ ทำให้หัวใจไม่เดียวดาย แต่ Deep Talk คือการคุยที่กล้าลงไปในใจจริงๆ อาจไม่ใช่เรื่องเศร้าเสมอไป บางทีก็เป็นการพูดถึงเรื่องความฝัน ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ มนุษย์ทุกคนนะคะ ต่างโหยหาความเข้าใจ แต่ในขณะเดียวกันเราก็กลัวการถูกตัดสินค่ะ เพราะฉะนั้น Deep Talk จึงเป็นทั้งความกล้าและของขวัญที่เราให้กับตัวเอง แล้วถ้าเราอยากเริ่ม Deep Talk ง่ายๆเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง จริงๆแล้วมันไม่ต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ๆเลยค่ะ กับเพื่อนๆ ลองถามว่าจริงๆแล้วตอนนี้เธอสบายดีไหม หรือช่วงนี้มีอะไรในใจหรือเปล่า คำถามเล็กๆแต่จริงใจ อาจพาเราไปสู่บทสนทนาที่ลึกขึ้น กับตัวเอง เขียนลงสมุดว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไงจริงๆ หรืออัดเสียงเล่าให้ตัวเองฟังสั้นๆก็ได้ ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันนี้คุณถามตัวเองแค่หนึ่งคำถามลึกๆ คุณอยากถามว่าอะไร Deep Talk ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปค่ะ แต่มันทำให้เราวางก้อนหินบางก้อนลง ใจเรามีที่ว่างมากขึ้นสำหรับความสงบ ความเข้าใจ และพลังใหม่ๆ ตรงนี้แหละค่ะ คือการชาร์จพลังในแบบที่ไม่ต้องออกเดินทางไปไหนไกลเลย และถ้าใครกำลังเจอความรู้สึกที่หนักจริงๆ แบบที่ไม่หายไปง่ายๆ เราอยากบอกว่าการได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญ เช่นนักจิตวิทยาหรือนักบำบัด ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของ Deep Talk ที่สำคัญเหมือนกันค่ะ เพราะบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเสมอไป สำหรับเราเองนะคะ Deep Talk มีสองชั้นค่ะ คือการคุยกับเพื่อน แม้จะไม่ลึกมาก แต่ก็ไม่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว การคุยกับใจตัวเอง ให้ความชัดเจน และความซื่อสัตย์ที่สุด คืนนี้เราอยากชวนให้ทุกคนลองถามตัวเองนะคะว่า สิ่งที่ฉันภูมิใจที่สุดในวันนี้คืออะไร คำตอบอาจจะเล็กมาก แต่เมื่อเราได้ฟังเสียงจริงๆจากหัวใจ เราจะพบกับความเบาสบาย ที่เหมือนเราได้ชาร์จพลังกลับคืนมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาในตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ ให้เพื่อนหรือคนที่ห่วงใย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Jolly The Moments Recharge Edition ในตอนต่อไป เพราะการชาร์จพลังไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แค่กล้าฟังความจริงในใจเราเอง สวัสดีค่ะ